งั้นหนูขอถามจริงๆเลยนะคะ ที่นี่มีผีไหมคะ
โรงแรมอะไรเนี่ยตอง
โอ้ยก็ในแอปมันสวยอะมันเป็นสีขาวหมดเลยทั้งตึกอะ
ต้นไม้นี่ตัดบ้างปะเนี่ย
พี่เสไม่รู้จักเหรอ aesthetic อะ
นี่มันโรงแรมผีสิงชัด
แล้วจะเอาไงอะจ๋าเราจะนอนที่นี่จริงๆเหรอ
ๆแต่มันเหมือนโรงแรมร้างเลยนะพี่เส
ก็เราจองแล้วเราจะให้เราทำยังไงอะ
เสียไปกี่บาทอะ
1,000ไม่750
ต่อคืนเลยเหรอ
สองห้องไง
ป่ะ ก็จำเป็นแล้วแหละ โรงแรมอะไรเนี่ยตอง reception ก็ไม่มี
เขาพนักงานเขาอาจจะไปเข้าห้องน้ำก็ได้แล้วก็ต้องคิดบวกไว้ไหมอะ
ใช่เหรอตองดูสิ
พักแค่คืนเดียวเองอะ
มันน่ากลัว
เราจองห้องไหนไว้อะ
จะมาหาห้องพัก
คือพวกเราจะมาหา ห้องที่ใช่ค่ะที่จองไว้ค่ะ
ที่เราจองไว้อะค่ะ
สามห้องใช่ไหม
สองห้องค่ะ
สอง
สองห้อง ตามมา
ค่ะ
แล้วทำไมเขาบอกว่าสามห้องอะ
ไม่รู้
พี่เส
เขาอาจจะพูดผิดก็ได้ ค่อนข้างแปลก เออป้าคะ
มีลิฟต์ทำไมไม่ขึ้นลิฟต์ล่ะคะ
ลิฟต์มันเสีย
อ๋อค่ะ
ทำไมมันถึงเสียอะครับ
ก็บอกว่ามันเสียไง
ค่ะ ไปกันเถอะ
ถึงแล้ว
ค่ะ
ไปก่อนดี
พี่เส
ห้องนี้คือห้องพักของพวกเธอ
คือเราจองไว้สองห้องนะคะ
มันมีแค่ห้องนี้ห้องเดียว
แล้วมีแม่บ้านไหมอะครับ น้องผมแพ้ฝุ่น
แม่บ้านไม่มี พวกคุณต้องทำเอง
ฮะ
ทำกันเองเนี่ยนะคะ
ค่าที่พักของพวกคุณก็ถูกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทำเอง
งั้นหนูขอถามจริงๆเลยนะคะ ที่นี่มีผีไหมคะ
ผีเผลออะไร พูดจาไร้สาระ อ๋อ กฎของที่นี่คือ ห้ามขึ้นไปบริเวณชั้น4โดยเด็ดขาด
เออค่ะ เอ้ย
แล้วชั้นสี่มันมีอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะไม่เห็น
อาจจะเป็นที่ทำงานเขาก็ได้
ห้องอับมากเลยอะต้องไปเปิดแอร์ดิ
เปิดแอร์ หนูอีกแล้ว
เอออืม
อย่างเหนื่อยเลยนั่งรถตั้งนาน
พี่เส
มาเจอป้าแปลกนี่
ป้าเขาดูแปลกๆเนาะ
อืม
แปลกจริง
แล้วทำไมต้องห้ามขึ้นชั้นสี่อะ
อ๊ะ ใครอ่ะ
ไม่มีใครเลยเมื่อกี้ ใครวะ พี่จะขึ้นไปดูข้างบน
แล้วพี่จะขึ้นไปทำไม เขาก็ห้ามอยู่ว่าไม่ให้ขึ้นไปอ่ะ
โอ้
แล้วจ่ากับตองคิดว่ามันเป็นใครอะ
ก็อาจจะเป็นแขกที่นี่ก็ได้ อาจจะเป็นลูกหลานเจ้าของก็ได้
อืม
ใช่
แล้วทำไมต้องไม่ให้ขึ้นชั้นสี่
ห้องพักอาจจะเต็มหรือเปล่าพี่เส
กลัวเราไปรบกวนแขกข้างบนมั้ง
โอ้
ไม่รู้แหละ จะเป็นใครก็ตามอะแล้วมาแกล้งเราอยู่แบบเนี้ยเราจะนอนยังไง อาจจะเป็นลูกหลานของอีป้านี่ก็ได้
หนูว่าไม่ไปดีกว่าไหมอะพี่เสมันอันตรายนะก็เขาบอกห้ามอะ
เราไม่อยากรู้อะว่าใครแกล้งเราอะ
ก็อยากรู้แต่ก็แบบ
จะไปปะ
ไม่รู้ว่าถ้าพี่จ๋าไปหนูก็ไปอะ
เอ้า แล้วจะทิ้งพี่เสไปคนเดียวเหรอ ไปก็ได้ ไปตอง
เอางั้นไปด้วยดิ เหนื่อยแล้วอ่ะ รอด้วยดิ โอ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะ ไม่เอาแล้ว
พี่เส จ๋าเหนื่อยอ่ะ รอด้วย
จ๋าจ๋า จ๋าจ๋าจ๋า
พี่จ๋าเป็นไร
จ๋าเป็นไร
พี่เสจะได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้
ฮะ
จ๋าจ๋าจ๋า
พี่จ๋าใจเย็นก่อนพี่จ๋าใจเย็น
จ๋าใจเย็น
พี่จ๋าใจเย็นพี่
จ๋าตั้งสติ ใครวะ ใคร
เฮ้ย เสียงอะไรอะ
ตองกับใจเห็นเหมือนพี่ใช่ไหม
เห็น
เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าไม่ต้องไป มันน่ากลัว
พี่เส
พี่เสือเราด้วย
โรงแรมนี้มันมีผีอะ
ผีเผลออะไร
ป้าผีเผลออะไรหรอเมื่อกี้ผมเห็นอยู่กับตาป้าคืนเงินผมมาเดี๋ยวนี้เลยนะผมไม่พักแล้ว ป้าแม่งโคตรเห็นแก่ตัวว่ะโรงแรมมีผีแล้วปล่อยให้คนอื่นมาพักได้ไงวะ
ก็พวกเธอต้องการโรงแรมราคาถูกไม่ใช่เหรอ ที่นี่มันก็ถูกพอแล้วนี่
นี่ป้า ผมไม่พักแล้วไง เอาเงินคืนมา
ผีเผลออะไรไร้สาระ
เมื่อกี้รู้ไหมว่าผมเห็นอะไรอะ มันใส่ชุดไทยแล้วมันก็ยืนกรีดใส่หน้าผมอะ
ใส่ชุดไทย บัว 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 บัวอยู่ไหน บัวออกมาหาแม่สิลูกบัว
นี่ป้า
บัว
ออกมาอะไรเล่า
บัว บัว
ป้า
บัว บัวอยู่ไหนบัว บัวออกมาหาแม่
นี่ป้า
บัว
ป้าสติเถอะค่ะป้าคะสติก่อน
บัว บัว บัวออกมาให้คนอื่นเห็น
ป้าคะ
ทำไมไม่ออกมาให้แม่เห็น
ป้าคะป้าสติก่อน
ป้า
บัว บัวออกมา บัวอยู่ไหนลูกบัว
ป้าสติก่อนนะคะป้า
บัว
ป้า
ป้าตั้งสติก่อน
ป้าตั้งสติก่อน
บัว ทำไมไม่ออกมาหาแม่บ้างบัว
ป้าคะสติก่อน
บัว
ป้าครับป้า
ค่ะ
บัว
ป้าใจเย็นๆค่ะป้า
ทำไมให้แต่คนอื่นเห็นนะแม่คิดถึงบัว
ป้าป้า ใจเย็นๆป้าใจเย็นๆป้าใจเย็นๆ
บัว
ป้าใจเย็น ป้า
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 ป้าคะ
ตอนเนี้ยก็รอดปลอดภัยกันทุกคนแล้วนะ ขอบใจมากเลยอะ ที่เคลียร์ให้ไม่งั้นชาวบ้านแถวเนี้ยเขาประสาทหลอนกันไปหมดเลยเนี่ย ชอบพานักท่องเที่ยวมาพักโรงแรมแล้วก็โรงแรมก็คิดเรทถูกๆแล้วก็เกิดปัญหาแบบเนี้ยตามหลอกตามหลอนเนี่ย ไม่ไหวเลยอะ
แล้ว คนชื่อบัวคือลูกเขาเหรอครับป้า
ยายบัวเนี่ยเป็นหลานเจ้าของนี่แหละ แต่ก่อนก็เห็นวิ่งเล่นวิ่งเล่นอยู่แถวเนี้ยนางชอบรำชอบรำไทย แล้วมีอยู่วันหนึ่ง ขี่มอไซค์ตั้งใจจะไปรำงานอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เกิดอุบัติเหตุ แม่ก็ทำใจไม่ได้ ก็อย่างที่เป็นข่าวที่เห็นนี่แหละ เป็นเรื่องเป็นราวตามเนี่ยแหละ จบสิ้นกันสักที หวังว่าคราวเนี้ย จะอยู่กันแบบสงบสุขแล้วนะแถวเนี้ย ไม่งั้นนะ ปวดหัวตามๆกัน ปลอดภัยดีทุกคนก็ดีแล้วนะ
ขอบคุณป้าเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณเหมือนกันนะ ป้าจะได้อยู่สุขสบายสักที
เดี๋ยวว่าผมว่าก็จะไปทำบุญกันเหมือนกันนะครับ
จ้ะ
ไปกันเถอะ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้าเดินทางปลอดภัยนะ โรงแรมในตำนานจริงๆ